ปิดตัวแล้วที่จีน OPPO A93s 5G สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง ใช้ชิป Dimensity 700 ราคาประมาณ 10,000 บาท เปิดตัวแล้วที่จีน OPPO A93s 5G สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง ใช้ชิป Dimensity 700 ราคาประมาณ 10,000 บาท ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A93s 5G ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นกลาง ที่สานต่อจากรุ่น OPPO A93 5G โดยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน่วยประมวลผล โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A93s 5G มีหน้าจอ LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมฝังกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล เป็นแบบ Punch Hole ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 700 รองรับการใช้งาน 5G ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย ColorOS 11 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A93s 5G มีราคาที่จีนอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 10,000 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ